สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกผักในแปลงผัก EP 2 ค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกใส่หลายรอบแล้วค่ะ ตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นมะเขือเทศที่เราหว่านเมล็ดไว้ค่ะ เป็นมะเขือเทศฟักทอง อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ออกแล้วงอกแล้วเรียบร้อย แต่ณวันนั้นคือฝนตกค่ะ เราทำต่อไม่ได้ เราก็เลยแค่หว่านๆทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหว่านเมล็ดผักเพิ่มเติมค่ะ เมล็ดผักที่เราไปซื้อมานะคะ เราจะปลูกอันนี้สัก 4 มุมค่ะ หยอดมุมละแปลง แปลงละมุมนะคะ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มี 4 มุมใช่ไหมคะ แปลงผักเราก็จะ 2 เมล็ดต่อมุมค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นยี่หร่าค่ะ ไม่ใช่ยี่หร่า เขาเรียกอะไรนะ ลืมแล้ว
ไหน
เรียกผิด
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยค่ะ หรือผักชีฝรั่ง <laughs> เรียกผิดมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ชอบเรียกว่ายี่หร่า แต่จริงๆไม่ใช่
ผู้ช่วย
มีผู้ช่วยมาแล้วค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วย แมวน้อย จะช่วยเหรอ ยุ่งตลอดเลย
นี่มานี่มา
นี่ค่ะ เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาหว่านๆไว้นะคะ 4 อย่างค่ะ ผักชีค่ะ เดี๋ยวเราไปหว่านกันเลยค่ะ หว่านๆหยอดๆนะคะ ไปกันค่ะ นี่มีผู้ช่วย ไล่ไม่ยอมหนี ลิงกี้ ตอนแรกชื่อลักกี้ ต่อมาชื่อลิงกี้ เพราะว่านางดื้อมาก ดื้อมาก มานี่ นี่เนี่ย เห็นไหม สู้ค่ะ สู้มือ ไหนดูหน้าหน่อยสิ มา เดี๋ยวเรามาปลูกผักค่ะ เชิญค่ะ ผู้ช่วยเชิญค่ะ แกะเมล็ดเลยค่ะ เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ หลุมละ 2 เมล็ดนะคะ เราจะปลูกไว้ที่มุมตรงนี้ค่ะ กระเจี๊ยบเป็นตัวช่วยเรื่องของคนที่ท้องผูกนะคะ ถ้าทานผักกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย จะช่วยได้มาก เอา 3 เม็ดดีไหม 3 เม็ดเนาะ กันพลาด หลุมละ 3 เม็ดค่ะ หยอดลงไปเลยค่ะ ทุกมุมนะคะ ไม่ต้องลึกมากค่ะ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ หยอดลงไปโลด ค่ะ ปิดไว้ เมล็ดสีชมพูเลยนะคะ เพราะว่าเขากันหนูกัน แมลงรบกวน ไปอีกหลุมหนึ่งค่ะ มุมที่อยู่ของมะเขือเทศที่เราหว่านไว้นะคะ มะเขือเทศอะไรนะ ฟักทอง นี่ค่ะ อาทิตย์เดียวค่ะ งอก ฝนตกใส่ด้วย ล้มระเนระนาด อยู่ลึกไป อยู่ลึกไป มาทางนี้ นี่ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ มะเขือเทศเราก็จะใช้ประมาณ 4-5 ต้นพอค่ะ ที่เหลือก็ค่อยว่ากันค่ะ กาหลุมนั้นเลยค่ะ เอาลงลึกลงไปอีกลูก เอาลึกลงไปอีกนะ เดี๋ยวเวลาฝนตกเดี๋ยวเขาจะดินจะพัง อ่ะ 3 เมล็ดค่ะ โอเค ปิดทับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาลุ้นผลกัน ไปให้ครบ 4 มุมค่ะ นี่อีกมุมนึงค่ะ อีกลึกอีกนิดนึง กันฝนชะค่ะ โอเค 3 เมล็ด ไปต่อค่ะ อีกมุมหนึ่ง มุมที่ 4 ค่ะ เจอก่อน เจอของแข็งแล้วค่ะ เอาออกค่ะ ของแข็งคัดออกค่ะ ขยับมาทางนี้ให้มันเป็นมุม นี่ตรงนี้ค่ะ โอเค จัดลงไปค่ะ 3 เมล็ดค่ะ ได้เลยค่ะ ถมๆไว้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนในส่วนของกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เดี๋ยวเราจะขีดเส้นแปลงสำหรับหว่านเมล็ดลงไปค่ะ ขีดเส้นยาวมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้ไม้ไม่ขีดแล้วค่ะ ใช้ไม้วางเอาค่ะ นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เราก็จะหว่านเมล็ดลงไป เดี๋ยวเราค่อยจับเขามาแต้ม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 ให้เป็นแถวค่ะ แต่ตอนนี้จะหว่านเมล็ดก่อนค่ะ เชิญแกะเมล็ดค่ะ ให้ลูกสาวช่วยนะคะ อันนี้เราก็จะไปลงถาดเพาะแล้วก็ไปลงที่สวนค่ะ ปลูกง่ายๆ กระเจี๊ยบเขียว เดี๋ยวเรามาจัดการกวางตุ้งฮ่องเต้กันค่ะ
ปาดเลยนะ
ไหนดูสิ เทใส่มือสักประมาณ นี่ค่ะ คือเมล็ดของเขาหว่านแบบว่า กล้องนี่ก็แบบว่าชอบโฟกัสเองนี่ค่ะ หว่านแบบ เอาอีกประมาณเท่านี้แหละ เทลงมาอีกค่ะ พอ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 โอเค เดี๋ยวที่เหลือในนี้เราก็จะไปไว้ปลูกแปลงอื่นนะคะ แต่ตอนนี้วางแปลงน่ารักก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขีดนี่นะ ตั้งแต่ตรงนี้มาจี๊บจี๊บถึงต้น อันนี้คือต้นกระบุกนะคะ หว่านห้ามล้ำแดนนะคะ เพราะว่าเราจะหว่านตัวอื่นด้วย เดี๋ยวนะ กึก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  กระบุกค่ะ ตรงนี้กระบุกเขางอกมา กำลังสวยเลยค่ะ อ่ะ หว่านเลยลูก เริ่มตรงนี้เลย จึ๊บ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 ค่ะ ให้สม่ำเสมอนะคะ คนหว่าน จะได้สวยๆค่ะ ให้อยู่ในขอบเขตนะคะ ก้มลงอีกค่ะ ไม่เห็นมือคนหว่านเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าหว่าน นี่ค่ะ มาอีกแล้ว ผู้ช่วยมาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะดูตอนเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนพรวนๆให้เขาตกลงไปข้างล่างกันค่ะ นี่ค่ะ พรวนอะไรนะ พลั่วหาย พลั่วปลูกเล็กๆอ่ะ ที่เราซื้อมานะหาย ก็เลยใช้อ่ะ มันเป็นดินทรายที่แบบเราเอาขุดมาจากในสวนก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขางอกในนี้ ก็พรวนๆไม่ยาก อ่ะ ทำไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนให้ไม่ให้เม็ด ยึดเม็ดเขาอ่ะ ไม่ให้เขาไปไหน แต่จริงๆแล้วใช้ฟางหรืออะไรมาทับก็ได้ แต่บังเอิญที่พูดมาไม่มีสักอย่างเดียวค่ะ ก็เลยใช้มือนี่แหละ แล้วคอยดูผลผลิตนะคะ <laughs> จะหมู่หรือจ้า โอเค มาเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องลึกมากค่ะ เดี๋ยวเมล็ดเขาไม่แข็งแรงเขาจะขึ้นไม่ได้ เอาแค่แบบฟูๆนิดเดียว มาเดี๋ยวเรามาต่อให้ เปลี่ยนมือค่ะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้อยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ แกะค่ะ เหมียวน้อย ลิงกี้ แมวที่ดื้อเหมือนลิงเราตั้งชื่อให้เจ้าลิงกี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำแปลงขนาดเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราให้ลูกสาวแกะเมล็ดก่อน นี่ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปยาวเท่าๆกันนะคะ โอเค พรวนดินก่อนก็ได้ให้ดินฟูก็ได้ค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้แล้วค่อยหว่านเมล็ด อ่ะ พลั่วจำเป็นค่ะ ช้อน <laughs> ทำให้ดินฟูแล้วเราก็จะหว่านเมล็ดลงไปค่ะ ช่วยตลอดเลยลิงกี้ ไม่ใช่กระบะทรายนะจ๊ะ ไม่ใช่กระบะทรายนะจ๊ะลิงกี้ เดี๋ยวให้พี่เขาพรวนดินไปก่อน เล่นกับลิงกี้หน่อย ลิงกี้ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ในแปลงนี้เป็นผักชีฝรั่งค่ะ เม็ดเขาก็จะเล็กๆนะคะ ผักชีฝรั่ง ไปดูว่าผลผลิตในแปลงเราจะต้นยาวเหมือนในรูปภาพหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ โอเค หว่านได้เลยค่ะ เทใส่มือแล้วก็ค่อยๆเอามือหยิบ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 หว่านไป ค่ะ ประมาณนั้นแหละพอ ที่เหลือไว้แปลงใหม่ค่ะ โอเคค่ะ หว่านเลยลูก ตรงไหนทีๆเดี๋ยวต่อไปเราก็จะจับ <laughs> เล่นมุกเลยนะ ไหนเล่นมุกยังไงนะ <laughs> โอ้โอ้หงายหลัง เดี๋ยวเราต้องยืนขึ้นจะได้เห็นคนหว่านชัดเจน อย่าให้นอกกรอบนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตอีกหน่อยเราสามารถขยับขยายได้ค่ะ ให้แปลงสวยงามน่ารักน่ามองค่ะ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งอย่างค่ะ ขีดแปลงรอเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะหว่านผักชีค่ะ ผักชี โอเค เป็น4ส่วนพอดีค่ะ เหลืออีก2ส่วน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นมะเขือเทศที่เราหว่านไว้ ตรงๆค่ะ เราเป็นคนตรงๆ อย่าเบี้ยว พอแล้ว พรวนดินค่ะ รอเมล็ดพันธุ์ นี่คือพลั่วค่ะ พลั่วจำเป็นค่ะ อันนั้นแหละ อันนี้ก็ได้ นี่ก็พลั่วจำเป็นเหมือนกันค่ะ <laughs> ทุกอย่างจำเป็นหมด เดี๋ยวแปลงที่เหลือเราจะบอกว่าทำอะไรนะคะ วันนี้เรามีดารารับเชิญมาค่ะ เราพ่อไว้ดูที่โรงเรียนนะคะ เสร็จแล้วเราจะย้ายกลับบ้านแล้วก็เลยต้องถือเขากลับมาด้วย พรวนไปค่ะ พรวนไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ คือตัวนี้ค่ะ ผักชีกอใหญ่ ใบไม่ฝอยวาซ่าน ออกดอกช้าน้ำหนักดีค่ะ นี่ โอ้ย ชอบซูมเองอัตโนมัติน่ะ นี่ค่ะ เราชอบผักชี เราชอบกินผักชีมากค่ะ ชอบสิ่งใดก็ปลูกสิ่งนั้นค่ะ คนปลูกสวยผักก็ต้องออกมาสวยค่ะ จะขี้เหร่ไม่ได้เลย อะไรนะ ทำหน้าอะไรนะเมื่อกี้นี้ ทำหน้าไม่สวย เพราะว่ากลัวผักไม่สวย
เส้นเลือดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปหาที่ปลูกหอมแบ่งอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่านี่ไง หอมแบ่งเราใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะ พูดถึงเนาะ นี่ตามช่องนี้ได้อยู่นะ ความจำเริ่มเตือนอีกแล้วค่ะ เต็มตลอด เราก็จะครบ3อย่างแล้วนะคะ อ่ะ <laughs> เจ้าเหมียวจอมยุ่ง เชิญค่ะ แกะได้เลยค่ะ หว่านได้เลยค่ะ ไอเหมียวจอมป่วน คนทะเลาะกับแมว ดูท่าเขา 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 นี่แน่ เขาบรรจุซองบรรจุอย่างดีเลยนะคะ หน้าตาเลยค่ะ สีชมพูเหมือนกันค่ะ อาบสารกันแมลงกันหนู หวานเลยค่ะ เชิญค่ะ เราไม่มีการแช่นะคะ เราหว่านแบบนี้เลย ดูซิว่าจะกี่วันงอก หว่านเลยจ้า ให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ อย่าให้ตรงไหนเป็นช่องว่างนะจ๊ะ จะไม่สวยเหมือนคนหว่านจ้า น่าจะหมดซองหรือเปล่า ได้เยอะไหม ประมาณครึ่งซองแหละ เอาหว่านลงไปเลย หว่านลงไปเลยค่ะ ให้สม่ำเสมอ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใช้มือขยุ่มขยุ่มซาวซาวนะคะ เพื่อให้ดินกลบนิดนึงค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เหลือนะคะ เราก็จะเอาดารารับเชิญ วันนี้เราวางตากแดดเกือบตาย นี่ค่ะ เราเอาเพาะไว้นะคะที่โรงเรียน เป็น ไอ้ตัวป่วนนี่ฮะ เป็นพลูคาวค่ะ เราปลูกไว้สวยมาก เสร็จแล้วกระถางที่เราปลูกสวยๆอ่ะโดนวัวเหยียบค่ะ ขุดหลุมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระถางเนี่ยเอาออกจากกระถางแล้วก็วางเลยค่ะ อันนี้ไม่ ตรงนี้เป็นกระเจี๊ยบของเราตรงนี้ ลึกประมาณนี้แหละ เอาดินออกจากกระถางเนี่ยประมาณนี้ สมมุติเราคว่ำกระถางนะปึ๊ก นี่ค่ะ เราชำๆไว้ เขาติดง่ายค่ะพลูคาว ขอให้ได้น้ำ ปึ๊บ อ่ะ เอาดินกลบให้เขาค่ะ ไม่ตายค่ะ ยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าตอนที่เราเอามาปลูกครั้งแรกคือ เราปักชำเอาค่ะ เด็ดกิ่งมาแล้วก็ปักชำ อ่ะ อีกกระถางนั้นมาค่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ สวยๆนะคะ สวยๆนะคะ อันนี้ก็กระถางนี้ที่เราชำไว้นะคะ นี่เนี่ย อันนี้เป็นใบ เขาเรียกอะไรนะ ก้ามปูค่ะ แหม เราทำแบบไม่ถนอมเลยนะ แต่ว่าเขายังไงเขาก็รอดค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะหาใบฉำฉามาจากโรงเรียนค่ะ ที่หล่นเต็มพื้นดินไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้สองกระถางแล้ว กระถางที่สามเอาไปใต้ต้นกระบุกเลยค่ะ อันนี้อ่ะ อึ๊บ ตัวนี้ก็เป็นวัชพืชเอาออกไป นี่ค่ะ สวยมาก
อันนี้คือ
คืออะไร
รากหรือเปล่า
รากอะไร
หรืออะไร
นี่แล้วก็คว่ำกระถางออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะบิดินออกค่ะ เอาใส่เฉพาะช่วงที่เขาสวยๆ ไม่ใช่เขาสวยๆ ช่วงที่เขาเป็นต้นค่ะ ดินก็เอาไปเกลี่ยๆใส่พื้นที่อื่นค่ะ อ่ะ เพื่อไม่ต้องขุดหลุมลึกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะคะ เราเอารองก้นกระถางไว้ เพราะว่าดินที่เราซื้อมาที่เรามาเพาะตัวนี้นะคะ เป็นดินที่เหนียวมาก เราจึงต้องผสมขุยมะพร้าวค่ะ อ่ะ ลูกได้แล้ว อ่ะ เอาไปวางเลยลูก วางลงหลุมเลย เดี๋ยวเอาดินออกอีกข้างล่าง มันโผล่ โอเค เอาดินลงไป เอาดินของมันเนี่ย จะได้งอกงาม ทำดินแน่นๆ เดี๋ยวเรารดน้ำอีกรอบค่ะ ฮ่า ได้มุมคุ้มเลยค่ะ มีเจ้าเหมียวมาช่วยวุ่นวายด้วยนะคะ ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ พลูคาว เราจะขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆค่ะ เต็มแปลงได้ยิ่งดี เพราะว่าเดี๋ยวพวกผักชีพวกอย่างอื่นนะคะ เขาก็จะหมดอายุของเขา ตรงนี้ก็จะลุกลามไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะย้ายไปผักไปแปลงอื่นค่ะ ถ้าเกิดพลูคาวเขาลุกรามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ผักสี่อย่างอะไรบ้างนะ
ผักชี ผักกวางตุ้งจะ
กวางตุ้งฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็อะไรนะ
กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียว
พลูคาว แล้วก็กลุ่มของมะเขือเทศ ปะเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำกันค่ะ เพื่อให้เมล็ดจมดินค่ะ อ้ายเจ้าเหมียวมันเหยียบมะเขือเทศอะ รดน้ำ
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
โอเค โอ้ยเขาอยากถ่ายรูปของเขา ต้องปลดล็อกไหมเนี่ย
บอก
โอเค
แม่มีเล็บ
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำค่ะ อย่าให้เม็ดกระเด็นกระดอนนะจ๊ะคนรดน้ำ มะนาวต้นแม่นะคะ เริ่มตายต้นลูกก็เกิดด้วยเมล็ดดกเหมือนกันค่ะ ดกเหมือนเดิม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์ในแปลงก้อนอิฐน่ารักน่ารัก EP 2 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เปียกเบิร์ดคนแนวไหนวะ